สวัสดีและสวัสดีสาย4ไฮโลไฮเทควันนี้จะมารีวิวลูกสะกิด ลูกสะกิดตาตื้นนะครับ ลูกสะกิดตาตื้นสวยสวยครับ ลูกสะกิดครับ มีทั้งสะกิด6หน้าสะกิด3หน้าสะกิด2หน้านะครับสะกิดหน้าเดียวตาตื้นโคตรสวยนะครับ ตาสวยมากเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ตาสวยตาโคตรสวยเลยครับ สวยกับ ท้องตลาดครับดูครับนี่สะกิดท้องตลาดครับเบอร์3นะครับนี่สะกิดท้องตลาดนะครับ แต่สะกิดร้านเราตาสวยสวยครับสะกิดตาตื้นครับ สะกิด6หน้าสะกิด6หน้าก็จะมี ยาว1ครั้งเป็น1สั้น1ครั้งเป็น2สั้น1ครั้ง ยาว1ครั้งเป็น3ถ้าเงียบก็เป็น4สั้น2ครั้งก็เป็น5ยาว2ครั้งก็เป็น6นะครับ สะกิด สวยไหมครับ ผมว่าสวยมากเลยครับ สะกิด โคตรสวยเลยร้านเราครับสะกิดนี่ครับสะกิดตาตื้นครับสะกิด6หน้าครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อมาเบอร์ 0949464888 นะครับ ID Line ก็ 0949464888 นะครับไฮโลสาย4ไฮโลนะครับ นี่โต๊ะช่างทำงานครับ
ใส่เงินนี่ ตัวมา
นี่ครับ ลูกสวยนะครับสะกิด ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับสะกิดร้านเราครับก็จะมีสะกิด5หุนครึ่งตัดไฟ สะกิด5หุนสะกิด6หุนนะครับ แบบตัดไฟนะครับ ร้านเราก็จะมีครบหมดนะครับ สะกิดครับสะกิดน้ำเต้าก็มีนะครับ สะกิดตัดไฟครับ สวยครับ มีที่ไหนสวยกว่านี้แล้วครับ สวยมากเลยครับ ครับ สวัสดีครับ